สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม Talin เอง วันนี้ผมจะมาทำซีรีส์ใหม่อีกแล้วนะครับ เป็นซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์ใหม่หรอก เป็นซีรีส์เก่านะครับ ชื่อซีรีส์ว่า กู้ไอดีนะครับ กู้ไอดีที่กากกรรมเทพนะ ซึ่งไอดีมันก็ไม่ได้กากอะไรขนาดนั้นนะ คือแค่ตัวมันมีตัวนะครับ แต่คือไอดีมันก็ไม่ได้ หรูหราอะไรนะครับ แล้วก็เป็นป้ายแดงนะ มันก็สามารถยังพอเก็บไปไว้นะครับ แต่ความยากของไอดีนี้ก็คือสังเกตที่ขวาฝั่งขวานะครับ ปกติถ้าเป็น ID ที่ผม นำกลับมากู้นะ จะมีแพ็ค comeback นะครับ ไม่ใช่แพ็ค comeback ดิเป็น quest comeback นะ สภาพเกียร์ก็ตามคลิปเลยนะ ก็ในคลิปก็เกียร์ก็มีประมาณ 6 ดาวนิดหนึ่งนะครับ แต่ที่ดีสุดน่าจะเป็น ช่องแรกของอัลควานะ เกียร์ดาบอัลควานะ ซึ่งมันมีประโยชน์มากนะครับ ก็ ID นี้ก็ไม่มีกิวไม่มีอะไรเลยนะ ผมซื้อมา50 บาทนะครับ จากคนในกิลนะ แล้วก็ มันจะเป็นการเล่นที่ยากมากนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีแพ็คเริ่มต้น หรือไม่ใช่แพ็คเริ่มต้นดิภารกิจเริ่มต้นหรือ comeback นะครับ แล้วก็ ID นี้ก็มีข้อดีนะครับ ก็คือตัว8ดาวมันเยอะนะ แล้วก็ตัว8ดาวที่จะใช้ได้นะมีเยอะเหมือนกันนะครับ หลักที่ผมใช้ก็มีไม่กี่ตัวนะครับ คือแค่ทีมตอนนี้ก็เล่นได้แล้วนะ แต่กบก็มีเยอะพอสมควรพอที่ใช้ในการ กู้กลับมาเล่นได้นะครับ ก็กบ hyper ก็มีแค่ตัวเดียวนะ ส่วนกบ ultra นี่ก็ประมาณ 8 ตัวนะครับ ด่านนี้ก็ทำให้ผมเล่นได้ง่ายขึ้นนะ เพราะว่าถ้าเป็นด่านที่สูงๆนะครับ มันจะทำให้ผมเล่นยากมากนะครับ เพราะว่า ID นั้นมันจะ ตันโคตรง่ายนะ ถ้าเป็น ID ที่มีด่านแค่ 50 51 เนี่ย หรือด่านล่างๆเนี่ย ก็ถือว่าเราสามารถพอที่จะ เอาตั๋วกาชาไปลุ้นดวงในโคโลโบนาได้นะครับ คือ ID นี้ก็ตั๋วลุงหนึ่งนะครับ เขาสุ่มเอา แสงมือไปแล้วน่าจะได้เจมม่วงนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่เขาส่งให้ดูนะครับ แล้วก็ หอนี่ก็ทำให้ผมเล่นง่ายเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาหอแค่ชั้นแรกนะครับทำให้ ผมอาจจะ เก็บกู้ได้ง่ายนะ เพราะว่าเรามีตัวของไก่ทองนะครับ ที่สามารถเอาไปปั๊มหอได้นะครับ เพราะว่าตัวไก่ทองมันตีไกลนะ แล้วก็ตีแรงด้วยนะครับ ส่วนลีกสูงสุดนี่ผมไม่ได้ถามมานะ แต่ก็น่าจะประมาณ ทอง3มั้ง แล้วก็ puzzle นี่ก็0หมดนะ ไม่รู้จะทันไหมนะพอ3วันเอง กว่าจะเก็บ puzzle ทันนะครับ ตัวในดีก็ตามคลิปเลยนะครับ แต่ที่ดีสุดนั่นก็คือน่าจะมีเพราะมิคุนะครับ ว่าตัวมิคุนั้นมันเอาไปเล่นได้นะยังโชคดีที่เขายังมีนะครับไม่งั้นผมอาจจะเล่นยากนิดนึง เพราะว่าถ้าเอาไปเล่นในด่านยากเนี่ยตัวมิคุจะสำคัญมากนะครับ ก็แผนในการเล่น ID นี้นะผมก็จะ ตอนแรกก็คิดอยู่นะครับว่าจะปั้นตัวอะไรผมก็จะเอากบไปยัดให้ไกลทองแล้วก็ เมโกมินก่อนนะครับตัวต่อไปตัวที่3ก็จะเป็นตัวทางด้านของ Darknet นะว่าตัว Darknet นั้น มันค่อนข้างที่จะมี skill ที่เหมาะกับการนำตั้งต้นนะครับเพราะว่ามันมี skill ทะลุอมตะนะครับ แล้วก็มี skill heal เลือดนะส่วนตัว อควาเนี่ยเราใช้แค่ร่าง140พอนะครับจะเป็น hyper ก็ได้หรือ ultra ก็ได้นะครับว่าผมไม่รู้ว่าจะใช้ขึ้นปั้น max ก็ทำไมนะเพราะว่ามันไม่เหมาะกับการเล่นนะ แต่หลักๆก็ ทำทีมP100ไปก่อนนะ คือดีนี้ก็ น่าจะเล่นยาวๆนะครับว่าผมก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วด้วยก็มาเป็นการทำคลิปในตัวเลยแล้วกันเนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็ เป็นการพากย์ทับนะว่าผมไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน เป็นคลิปสั้นๆนะครับไว้เอามา ลง แล้วก็ผมจะปรับเวลาการลงคลิปเป็น ลงวันเว้นวันนะครับก็ลงวันหนึ่งเว้นวันหนึ่งก็ลงอีกวันหนึ่งนะครับ ก็เยอะเกินไปแล้ว การใส่เกียร์ก็ตามในคลิปนะ แล้วก็พวกอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถนำไปทำตามผมได้นะครับผมจะพยายามสั่งหูฟังให้ได้เร็วที่สุดนะเพราะตอนนี้มันกำลังจะมาส่งแล้วน่าจะได้ประมาณวัน อาทิตย์มั้งไม่ก็วันเสาร์ ไม่ก็วันศุกร์อะเร็วสุดก็ผมก็จะเลิกพากย์ทับนะครับ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ